ลุยธุรกิจเต็มตัว ถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญที่ต่อยอดบริษัทพูนผล และบริษัทพูนพิพัฒน์ ซึ่งต่อมาจะเป็นรากฐานสำคัญในการขยายธุรกิจของกลุ่มหวังหลี ปัจจุบันธุรกิจในมือหวังหลีได้เข้าสู่รุ่นที่ห้าแล้ว โดยรุ่นที่สี่ส่วนใหญ่จะอยู่บทบาทของบอร์ดบริหารมากกว่า หลายคนคุ้นนามสกุลหวังหลี แต่นึกไม่ออกว่าทำอะไรอยู่บ้าง กลุ่มหวังหลีเองไม่เคยทิ้งธุรกิจดั้งเดิม คือการค้าพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการค้าข้าวที่ผลิตโดยบริษัทชัยทิพย์ภายใต้แบรนด์พนมรุ้ง มีบริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืช ผลิตน้ำมันพืชกุ๊ก บริษัทสิทธินันท์ผลิตวุ้นเส้นตราต้นสนต้นถั่วและต้นไผ่ กลุ่มบริษัท เอส เอ็ม เอส ผลิตแป้งมันสำปะหลังดัดแปล และมีบริษัทประกันภัย คือบริษัทนวกิจประกันภัยจำกัดมหาชน
ดีขึ้นอยู่ค่ะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
มีธุรกิจคลังสินค้า บริหารงานภายใต้บริษัทพูนพิพัฒน์ ส่วนของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีบริษัทรังสิตพลาซ่า เจ้าของฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บริษัทพิพัฒนสิน เจ้าของออฟฟิศให้เช่าอย่างตึกพิพัฒนสิน และตึกสาทรธานีคอมเพล็กซ์ ส่วนธรรมนูญครอบครัว บ้านหวังหลีไม่ได้ใช้นะครับ เท่าที่ฟังสัมภาษณ์ของคุณสุจินต์หวังหลี อาวุโสรุ่นที่สี่ ท่านบอกเอาไว้นะครับว่า บ้านหวังหลีมีเพียงประเพณีปฏิบัติ คือ หนึ่ง เคารพต่อผู้อาวุโส สอง มีเมตตาจิตต่อผู้ใต้บังคับบัญชา และ สาม ความสามัคคีในกลุ่ม สำหรับคำคมในวันนี้ มาจากโทนี่แบลร์ อดีตนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักร The art of leadership is saying no, not yes. It is very easy to say yes. ผู้นำที่ดีต้องรู้จักปฏิเสธ เพราะมันง่ายที่จะพูดคำว่าได้ครับผม ซึ่งความหมายของก็คือ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ มันไม่เหมาะกับธุรกิจ องค์กร กลยุทธ์ หรือการใช้ชีวิตส่วนตัว ก็หัดปฏิเสธคนให้เป็น ขอบคุณที่ติดตามกันมาถึงตรงนี้ ข้อมูลในคลิปนี้มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยแน่ใจ คนที่ก่อตั้งธนาคารและประกันภัย เป็นคุณตันลิบบวยหรือคุณตันซิวเมง เพราะข้อมูลที่หาได้จากเน็ตจะพูดถึงคุณตันลิบบวย แต่ถ้านับช่วงปีดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคุณตันซิวเมงมากกว่า และถ้ามีข้อมูลส่วนอื่นที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัย ใครมีครอบครัวนักธุรกิจไหนที่น่าสนใจก็บอกกันได้ หรือบ้านไหนสะดวกให้สัมภาษณ์ก็ยินดี เพื่อจะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลัง และถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ก็ฝากพวกเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คนจนมักโทษโชคชะตา จะมีสักกี่คนที่ทำธุรกิจเดิมได้เกิน ห้าสิบ ปี แต่ตระกูลนี้ค้าข้าวมาเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี นามสกุลคุ้นหู แต่นึกไม่ออกนะครับว่าทำอะไรอยู่บ้าง
รู้จุดที่มันผิดปกติบนใบหน้าค่ะ พวกฝ้า พวกรูขุมขน แล้วก็รอยสิวอะค่ะ สำหรับ Pico Laser นะคะ มันมีหลายโหมด ทั้งโหมดกระตุ้นรูขุมขน ลบรอยแดงจากสิว หรือว่าหลุมสิว